Edcom Podcast Podcast เพื่อการศึกษาและเทคโนโลยี
แต่คนที่หนักที่สุดเนี่ยผมผมเชื่อว่าเป็นคนนี้ครับ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยน่าหนักใจที่สุดแล้ว นะครับ รวมไปถึงผอ.ด้วยนะครับ เรื่องนี้ก็เลยแหม เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับว่า จังหวัดไหนกล้าให้เปิดขนาดไหนอย่างไร
สวัสดีครับ
ผมธนายุทธพิทยานนท์ ขณะนี้คุณกำลังอยู่กับ edcom Podcast นะครับ เช้าวันนี้วันที่เจ็ด นะครับ เราได้ เข้าร่วมประชุม เกี่ยวกับ มาตรการหรือแนวทางในการจัดการ การบริการบริหารการเรียนการสอนออนไลน์ นะครับ การเรียนการสอนทางไกลในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งมีหลายๆประเด็นนะครับที่ หลายๆคนกังวลแล้วก็หลายๆคน วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างถือพริกถึงขิงกันเลยทีเดียวในวันนี้นะครับ วันนี้ผม ขอมาสรุป แล้วก็ วิจารณ์แล้วกันนะครับ วิจารณ์ตามความคิดของผมเองเนาะ เริ่มเลยนะครับ เรื่องมีอยู่หลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ เรื่องแรกนะครับ ท่านเลขาอำนาจ พูดก่อนเลยนะครับ ก็คือว่าอันที่หนึ่งเลยครับ โรงเรียนเปิดวันที่หนึ่งแน่นอน แต่จะเปิดแบบปกติ ได้ไหมนั่นเนี่ย ต้องผ่านการเห็นชอบของสบค จังหวัด นะครับ ซึ่งใหญ่สุดก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นแหละ คือพูดง่ายๆ คุณจะเปิดอ่ะ คุณถามผู้ว่าก่อน นะครับ คุณจะเปิดเนี่ย คุณถามผู้ว่าสักนิดหนึ่งว่าคุณจะเปิดได้ไหม นะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ ผมไม่แน่ใจว่าท่านรองเลขาท่านไหน นะครับ เป็นคนบอกนะครับ ก็คือว่า เราจะรับผิดชอบร่วมกัน ถ้ามีกรณีที่เด็กนักเรียนติด เชื้อโควิด นะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือว่า ผู้บริหารโรงเรียน ศึกษาธิการจังหวัด ผู้อำนวยการเขตพื้นที่ ผู้ว่าราชการจังหวัด นะ แล้วก็รวมไปถึงศึกษาภาค รวมไปถึง รัฐมนตรีนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ต้อง รับผิดชอบเนาะ แต่คนที่หนักที่สุดเนี่ยผมผมเชื่อว่าเป็นคนนี้ครับ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยน่าหนักใจที่สุดแล้ว นะครับ รวมไปถึงผอ.ด้วยนะครับ เรื่องนี้ก็เลยแหม เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับว่า จังหวัดไหนกล้าให้เปิดขนาดไหนอย่างไรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าควรจะต้องพิจารณากันอยู่บนของความถูกต้องของข้อมูล นะครับว่า ข้อมูลนั้นๆเนี่ย มีความถูกต้องของข้อมูลมากน้อยขนาดไหน นะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนว่าเราจะเปิดได้ นะครับยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรามีผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์ แล้วเราเปิด ไอ้ข้อมูลที่ถูกต้องมากขนาดไหนเนี่ยคือผู้ติดเชื้อเนี่ย ปัญหาของโรคโควิดก็คือ ไม่แสดงอาการไอ้เนี่ย น่ากลัวมากนะครับไม่แสดงอาการ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่แสดงอาการแล้วเราเปิด ไอ้ภูมิคุ้มกันที่ คนที่ติดเชื้อแล้วไม่แสดงอาการแสดงว่าภูมิคุ้มกันเขา เขาดี แต่พอไปไปแพร่เชื้อให้กับคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำขึ้นมา ปัญหาเกิดครับ ปัญหาเกิด นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย น่าหนักใจนะครับน่าหนักใจแทนหลายๆส่วนแทนผู้ผู้รับผิดชอบหลายๆส่วนเลยทีเดียวนะครับว่าจะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไร นะครับเปิดก็เรื่องนึงเนาะ ไม่เปิด ก็อีกเรื่องนึงอีกนะครับ ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าการประชุม ทั้งวันวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ เราจะพูดกันในเรื่องของ ไม่เปิดนะ ไม่เปิดการเรียนการสอนปกติ นะครับอย่างเช่นข้อที่สองครับ การเรียนทางไกลเต็มรูปแบบ เต็มรูปแบบในที่หมายความว่าไงหมายความว่า ต่อให้เปิด แล้ว ผู้ปกครองไม่อนุญาตให้เด็กมาโรงเรียนได้ไหม นะ อย่างเช่นบางคนกลัว ว่าจะมีการแพร่เชื้อ นะแล้วก็ไม่อนุญาตให้เด็กมาโรงเรียนได้ไหม โรงเรียนก็ต้องจัดการบริหารจัดการให้ได้นะครับ นะ รวมถึง โรงเรียนไหนที่เปิดแล้วแล้วอยู่ๆจำเป็นจะต้องปิด เนี่ยอย่างที่บอกไป เมื่อวาน ก็ ก็ต้องอีกแหละครับก็ต้องเรียนทางไกลอีกเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นสพฐ.จึงบอกว่าต้องเตรียมเรื่องนี้ให้เต็มรูปแบบเลย สามคือผสมผสานได้หมายความว่า เรียนทั้งในห้องแล้วก็เรียนออนไลน์ ได้ต้องผสมผสานกันให้ได้ นะครับ ท่านบอกว่า ถ้าเรียนในห้องแล้วมีการเสริม สื่อต่างๆจากระบบออนไลน์จะดีมากเลยอ่าประมาณนี้นะครับ ประเด็นของ ท่านอำนาจเนี่ยหลักๆก็คือเรื่องของการเปิดเรียนเนี่ยผมว่า เป็นเรื่องที่น่าคิดสุดละนะครับ สุดท้ายโรงเรียนสามารถออกแบบเองได้ พร้อมสอนได้จริงนะต้องพร้อมแล้วก็ต้องสอนได้จริงด้วยนะ ตามบริบท ของพื้นที่ เน้นย้ำว่าส่วนกลางเนี่ยเป็น ทำหน้าที่แค่สนับสนุน นะไม่ได้จัดการเรียนการสอนนะสนับสนุนเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็อีกเหมือนกันนะครับว่า ส่วนกลางออกตัวมาแล้วว่าเฮ้ย โรงเรียนยังจำเป็นต้องสอนนะเพราะฉะนั้นคุณครูต่างๆนะครับจะต้องมีกระบวนการเรียนการสอนนะนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงต่อไปนะครับ การประเมินระดับชาติยังคงอยู่ นะยังคงอยู่ นะครับยังดำเนินการต่อไปนะครับเพียงแต่ว่ารูปแบบจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวค่อยบอกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ปฏิทิน การจัดการศึกษาปรับเปลี่ยนแค่ปีการศึกษาหกสามเท่านั้นนั่นหมายความว่า เขาคาดการณ์ว่าในปีหกสี่เนี่ยจะเรียนตามรอบปฏิทินเดิมนะครับก็คือเปิด หนึ่งวันที่หนึ่งของปีการศึกษาหกสี่คือ สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเขาคาดการไว้ว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งจะเป็นได้มากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แหละนะครับ ทั้งสพฐ และสพทนะครับสพทก็คือสำนักงานเขตพื้นที่เนาะ งดกิจกรรมที่ไม่จำเป็น อันนี้แน่นอนนะครับเน้นการจัดการผู้เรียนการสอนการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ อ่าโอเค ต่อไป นะครับท่านสนิทบ้างนะครับท่านสนิท เน้นในเรื่องของ การบริหารจัดการเรื่องอาหารกลางวันเรื่องนมเรื่องพวกนี้นะครับ ท่านบอกเลยว่านักเรียนต้องได้ดื่มนมทุกวัน เอาละสิ ต้องได้ดื่มนมทุกวัน นั่นหมายความว่าโรงเรียนจะต้องมีการบริหารจัดการในการแจกนมเนาะ ถ้าอย่างนั้นงบงบประมาณเรื่องนี้เนี่ยยังคงอยู่นะครับ พอพูดถึงเรื่องของอาหารกลางวันท่านบอกว่า ได้ทำหนังสือแจ้งไปเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ อันนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดเลยนะครับเพราะว่าทางโรงเรียนผมยังไม่ไม่มีการแจกนมไม่มีการอาหารกลางวันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ อ่า โรงเรียนระดับประถมละนะครับโรงเรียนระดับประถม มาถึงรองรัตนาพรบ้างนะครับรองรัตนาพรบอกว่า ดี แอล ที วี เนี่ยที่นักเรียนอยู่ที่บ้านสถานการณ์เปลี่ยนไปให้โรงเรียนทำความเข้าใจกับผู้ปกครองนะครับ ในแนวทางในการจัดการเรียนการสอนนะครับเพราะว่า ระบบนี้เนี่ยผู้ปกครองถือเป็นผู้ช่วยครูอันดับหนึ่งเลย นะถ้าไม่มีผู้ปกครองนี่ลำบากเลย นะครับ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับ เรื่องถัดไปนะครับก็คือว่าถ้าผู้ปกครองไม่พร้อมจะทำอย่างไรนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงอีกทีนึงเนาะ เราจะต้องเตรียมการสอนในวันที่สิบแปดพฤษภาคม เตรียมการเรียนการสอนในวันที่สิบแปด พฤษภาคม อ่ะ ก็ใกล้จะถึงแล้วสินะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ย ต้องเตรียมระบบ นะครับวันที่สิบแปดพฤษภาคม จะต้องทดลองสอนแล้วก็ เหมือนกับวิจัย ในทางปฏิบัติและ นะครับจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายน เมื่อวิจัยผ่านไปเรียบร้อยแล้ววันที่หนึ่งเปิดเรียนจริงๆหนึ่งกรกฎาคมเปิดเรียนจริงๆต้องเรียนได้ละ นะครับ ตรงนี้เนี่ย ผมขอเอาคำพูดของผอ.ท่านหนึ่งนะเป็นน้องเป็นน้องที่รู้จักกันแล้วก็เก่งมากเลยทีเดียว นะครับ เขาบอกว่าขออย่าให้โรงเรียนเนี่ยไปเน้น ตัววิชาการซะเต็มบดาเต็มที่เหมือนกับการเรียนการสอนจริง ขอให้เหมือนกับแค่ทดลองระบบก่อน นะครับในช่วงนี้เพราะว่าการเปิดเรียนจริงนั้นยังไม่ได้เปิด นะผมก็เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่า เหมือนกับว่าถ้าเราอัดเต็มๆเลยเนี่ยเหมือนกับเด็กเปิดเรียนวันที่สิบแปดไม่ได้เปิดเรียนวันที่หนึ่ง นะแล้วก็ พอ ปิดเทอมเขาก็ไม่ได้ปิดอีกนะ นะเท่ากับเด็กเรียนยาวๆกันเลยนะ เรียนยาวๆกันเลยช่วง สองปีเนี่ยซึ่งซึ่งมันโหดร้ายทารุณมากเลยนะผมว่านะ นะครับ มาดูรายวิชาเรียนกันบ้างนะครับรายวิชาเรียนของประถมศึกษาเนี่ย แบ่งเป็นห้ากลุ่มสาระนะครับก็คือภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และบูรณาการ คำถามคือ แล้ววิชาอื่นล่ะวิชาอื่นเขาบอกว่า ถ้าโรงเรียนยังไม่เปิดก็ละไว้ก่อน นะโรงเรียนเปิดเมื่อไหร่ก็ค่อยไป ชดเชยค่อยไปจัดการกันในช่วงนั้น นะครับเพราะว่าวิชาที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นวิชาปฏิบัติ นะครับเป็นวิชาปฏิบัติ ก็เลย ก็เลยยังไม่จัดการเรียนการสอนก่อนเนาะ ในระดับมัธยมศึกษานะครับจะสอนเป็นรายวิชาพื้นฐานนะสิ่งที่เตรียมการนะครับเป็นสอนในรายวิชาพื้นฐานขออนุญาตนะครับ นะเพราะฉะนั้นรายวิชาเพิ่มเติม ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลย นะครับสพฐไม่ได้เตรียมไว้ให้ แต่ ให้โรงเรียนไปบริหารจัดการเอาเอง จะทำเป็นสื่อของโรงเรียนเองคุณครูจะจัดทำเนื้อหาขึ้นไปเอง จะจัดการอย่างไรแล้วแต่โรงเรียน นะครับสพฐทำรายวิชาพื้นฐานเตรียมไว้ให้เท่านั้น นะครับอืมอันนี้ก็น่าคิดนะครับว่าโรงเรียนจะบริหารจัดการอย่างไรโรงเรียนไม่พร้อมล่ะ จะทำยังไง เด็กนักเรียนไม่ได้เรียนรายวิชาพื้นฐานเอ้ยทุกทีไม่ได้เรียนรายวิชาเพิ่มเติมเลยหรือ อันนี้ก็น่าคิดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ การจัดการเรียนการสอนทางไกลครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีในการทดลองนะครับท่านบอกนี้นะ วิธีการในการจัดการเรียนการสอนแบบใหม่ๆให้โรงเรียนเพื่อนำไปสู่การปรับเปลี่ยนวิธีการ ไอระเบียบการวิชาการ เพราะในอนาคต เราเลี่ยงการเรียนการสอนออนไลน์ไม่ได้แน่นอน ท่านบอกงี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ระดับสพฐมองไว้อย่างนี้นะครับมองไว้ว่าการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยรับรองว่าจากนี้เนี่ยจะเป็นการเรียนการสอนที่ ต้องได้รับการยอมรับ นะครับสพฐมองอย่างนั้น นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะออกหัวออกก็ยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าได้ทดลองเดี๋ยวได้สอนจริงไปปีหนึ่งนะหนึ่งปีการศึกษาก็คงจะต้องมาประเมินกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะจัดรูปแบบการเรียนการสอนอย่างไร นะครับเพื่อที่จะให้เข้ากับระบบการเรียนการสอนออนไลน์ นะครับ มาถึง ท่านกวินเกียรติ นะครับ ท่านบอกว่าโรงเรียนเนี่ยจะจัดการเรียนการสอนได้ทั้งหมดสามแบบ on-site on air ออนไลน์ นะครับ on-site ก็คือเรียนที่โรงเรียน นะเรียนในพื้นที่นะครับ on air ก็คือเรียนทางทีวี นะครับออนไลน์ก็คือเรียนผ่านทางอินเทอร์เน็ต นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่สพฐเน้นย้ำเหลือเกินนะครับคือ on air นะครับคือ on air คือเรียนผ่านทาง ดี แอล ที วี นะครับ ซึ่ง ถ้าถามผมนะ ในระดับชั้น ประถมเนี่ยอาจจะอาจจะพอไหวแต่พอเป็นระดับชั้นมัธยมเนี่ยผมว่า ถ้าปล่อยให้โรงเรียนจัดการเองโดยที่มีสื่อหลักเตรียมไว้ให้ผมว่าน่าจะเห็นผลมากกว่าโดยส่วนตัวนะ นะแต่ว่าเขาก็เน้นย้ำมาตั้งแต่ ตั้งแต่ ก่อนท่านที่สามแล้วล่ะนะครับ ว่า ที่เตรียมไว้ให้เนี่ยตอบโจทย์ ของตัวชี้วัดแน่นอน ไม่คลาดเคลื่อนแน่ <laughs> เขาก็มองอย่างนั้นอีก ไอเราก็มองว่า เด็กมันจะ มันจะไม่ได้เรียนตาม ตามที่ควรจะเป็นหรือเปล่า นะครับซึ่ง เรื่องนี้ ขอไม่ฟันธงเนาะเพราะว่า เพราะว่าเขาก็พยายามวิเคราะห์วิจัยกันมาว่า สื่อของ ดี แอล ที วี เนี่ยการเรียนการสอนออนไลน์แบบที่เขาทำอยู่เนี่ยน่าจะได้ผล นะครับเพราะว่าเขาเขาวางแผนหลักสูตรเองนะครับเขาควบคุมวิทยากร นะแล้วคัดเลือกวิทยากรเองอะไรประมาณนี้นะครับก็น่าจะได้ผลนะ แต่ผมผมผมขอเสริมแล้วกันนะครับว่าถ้าโรงเรียนหรือคุณครูพร้อมเนี่ย การนำเสนอหรือการสอนในมุมมองของคุณครูเองผมเชื่อว่ายังจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง นะครับคุณครูท่านไหนพร้อมที่จะสอนได้เนี่ยนะครับสอนขึ้น YouTube เลยครับสอนขึ้น YouTube เลย นะครับผมเชื่อว่าความหลากหลายของแนวคิดของคุณครู นะครับที่ ที่ไม่เบี่ยงเบนประเด็นของการศึกษาหลัก นะครับตรงนี้เนี่ย ผมเชื่อว่ามีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง นะครับแล้วก็การจัดการเรียนการสอนของสพฐ.ที่เตรียมไว้ให้เนี่ย เป็นการเรียนการสอนที่อยู่บนพื้นฐานของ การเรียนการสอนในพื้นที่ที่ไม่ได้มีความพร้อมมากนัก เพราะเขาจะต้องสอนเพื่อที่จะให้ทุกๆคนสามารถเรียนได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้น ไอ้ไอ้อะไรที่เป็นการเสริมแล้วก็เป็นการทำเป็นการ ต้องใช้ทรัพยากร ที่มากขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าคุณครูน่าจะต้องเสริมไปให้เพราะว่าโรงเรียนที่พร้อมหรือ ครอบครัวที่เขาพร้อมเนี่ยเขาก็ ก็ต้องได้รับการส่งเสริมมากขึ้นด้วย นะครับรวมไปถึงการจัดการเรียนการสอนที่ต่ำกว่ามาตรฐาน นะครับสอนให้ละเอียดกว่ามาตรฐานสอนให้ยกตัวอย่างให้ต่ำกว่ามาตรฐานสักเล็กน้อยเพื่อรองรับ เด็กนักเรียนที่ไม่พร้อมบ้านที่ไม่พร้อม นะครับเด็กที่มีความ การเรียนรู้ช้ากว่าชาวบ้านไอ้อย่างเงี้ยก็ต้องเตรียม นะครับพูดง่ายๆทางโรงเรียนเนี่ย ควรจะต้องเตรียมสื่อ ที่แตกต่างจากสื่อหลัก อ่าผมบอกประมาณนี้ก็แล้วกัน นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คงน่าจะจะต้องใช้ในรูปของ on air ถ้าจำเป็นจะต้อง ปิด โรงเรียนไม่นะไม่ไม่มาเรียนที่โรงเรียน แต่ถ้าเรียนที่โรงเรียนอันนี้คงไม่มีปัญหานะครับครูทุกคนทำกันอยู่แหละครับโอเค ต่อไปเรามาดูภารกิจของผอ.กันบ้างอ่านะครับ วันนี้เนี่ยเราได้เห็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนทั้งวันเลยนะครับซึ่งเป็นการยกตัวอย่างเป็นคลิปวิดีโอที่สพฐ.จะทำเป็นตัวอย่างขึ้นมานะครับแล้วก็ ตรงนี้แหละเป็นเป็นทำให้เห็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เขา ที่เขาสมมุติขึ้นมานะครับแล้วก็เขา เขาคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้อ่านะครับเราดูเราดูว่า จะเป็นอย่างไร หนึ่งนะครับผอ.จะต้องสำรวจตรวจสอบ นะผอ.ทำหน้าที่หลักอันแรกเลยนะครับสำรวจตรวจสอบความพร้อมของผู้ปกครองความพร้อมของโรงเรียนความพร้อมของเด็กนักเรียน นะครับว่าโรงเรียนไหนขาดแคลนเรื่องอะไรอย่างไรบ้างนะครับในที่นี้ท่านเน้นย้ำหลักในเรื่องของกล่องทีวีดิจิตอลนะครับเพราะว่าท่านบอกว่าท่านไปขอเข้ามาได้อะไรประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ ก็อยากจะแจกให้กับ คนที่ขาดแคลนจริงๆนะครับ แต่ผมกลับไปมองว่าผอ.จะต้องสำรวจจนถึงขนาดว่า ใครอยากได้อะไรบ้าง นะครับใครพร้อมระดับไหน นะครับแล้วก็ ความแตกต่างกันของปัญหาของแต่ละคนคืออะไรนะครับอาจจะจับกลุ่มมานะครับพอสำรวจเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาประชุมกันภายในโรงเรียน แล้วก็ หาทางวิธีทางแก้ไข นะวิธีทางจัดการ นะครับนะภายในโรงเรียนนั้นผมเชื่อว่า บริบทหรือการแก้ไขของโรงเรียนอื่นๆไม่ดีเท่ากับบริบทการแก้ไขของโรงเรียนตัวเองแน่นอนนะครับเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ เราสามารถเห็นชัดเนาะว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันเป็นอะไรอย่างไรกันแน่นะครับ เพราะฉะนั้นภารกิจแรกของผอ.เลยคือหาข้อมูล หาข้อมูลว่าโรงเรียนตัวเองมีความพร้อมระดับไหนผู้ปกครองเด็กนักเรียนคุณครู รวมถึงทรัพยากรภายในโรงเรียนเนี่ยพร้อมระดับไหน เรียนแบบไหนได้บ้าง นะครับผอ.จำเป็นจะต้องดำเนินการจัดระบบการบริหารจัดการที่เหมาะสมให้ได้ ให้ได้ด้วยนะ ที่เหมาะสมให้ได้ นะครับเครียดแทนผอ.เลยทีเดียวนะครับ และแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ไปได้ก่อนพูดง่ายๆมีปัญหาให้แก้ด้วยตัวเองก่อน เอากันจริงๆนะครับเอาตาม เอาตามพูดภาษาบ้านๆ ไปแก้ปัญหาของตัวเองไปเลย นะจัดการให้ได้ก่อน นะใครมีความสามารถทำไปก่อน ทำไม่ได้ทำไงต่อทำไม่ได้ ให้แจ้งไปเขตพื้นที่ครับ ทำไม่ได้แจ้งไปเขตพื้นที่เขตพื้นที่ ลงมาสนับสนุนลงมาจัดการให้ นะช่วยแก้ปัญหาต่อไป แก้ปัญหาไม่ได้อีกก็คงต้องส่งไปสพทแล้วล่ะนะครับส่งไปสพทละ นะครับ แต่ว่า ถ้าจัดการแบบ เขาเรียกอะไรนะ มีการผ่อนปรนมีการผ่อนผันมีความเข้าใจว่าเฮ้ยตอนนี้สถานการณ์มันไม่ปกตินะอะไรผ่อนปรนได้ควรจะต้องผ่อนปรนอะไรผ่อนผันได้ควรต้องผ่อนผันผมว่าแบบเนี้ยยังไงก็แก้ได้ นะยังไงก็แก้ได้ ไม่มีหรอกอะไรที่แก้ไม่ได้ จริงปะ ถ้าเราผ่อนผ่อนผ่อนปันแล้วก็เอ้ผ่อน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 ปัน พอเราผ่อนปรนกันแล้วเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่ายังไงก็ก็หาทางออกได้อยู่แล้วล่ะ นะ การบริหารจัดการตามแนวทางต่างๆโอ้โหไอ้นี่มันกว้างขวางมากเลยนะแนวทางต่างๆเนี่ย แสดงว่าผอ.เชิญเลยครับใช้ความสามารถของคุณให้เต็มที่เลยครับ ที่คุณจะบริหารจัดการโรงเรียนให้โรงเรียนจัดการเรียนการสอน แล้วเด็กยังคงมาตรฐานคง คงคงคงพื้นฐาน ของโรงเรียนคุณยังอยู่ได้เหมือนเดิมนะครับถ้าคุณทำได้นี่คุณเจ๋งมากอะไรประมาณนี้คุณเอาเลยนะคุณบริหารจัดการเต็มที่เลย ผมเอาใจช่วยนะสพทพูดประมาณนี้นะครับผมพูดเองนะครับไม่ใช่สพทพูดหรอก นะ การบริหารจัดการ ภารกิจประจำวันโอ้โหอันนี้นี่แหละ นะเห็นแล้วฟังแล้ว สนับสนุนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สนุกสนานกันมากๆเลยทีเดียวนะครับ จากคลิปวิดีโอที่เห็นเนี่ยผอ.จะต้องโทรไปเช็คคุณครูว่าคุณครูโทรไปหาเด็กนักเรียน หาผู้ปกครองบ้านเด็กนักเรียนหรือยัง โทรแล้วปัญหามียังไงบ้างครับ อ่าโอ้มีปัญหาไม่มีปัญหาใช่ไหมครับคุณครูโอเคครับ นั่นคือวันนี้ที่เราเห็น นะครับจริงๆเป็นอย่างนั้นไหมถามใจคุณดูนะครับ ถ้าสมมุติเกิดมีปัญหาล่ะ ก็ต้องแก้ปัญหากันรายวันนะครับผอ.ใช่ไหมฮะ ถึงบอกไงสพท.เอาใจช่วยเต็มที่ครับนะผอ.เอาเต็มที่เลยครับนะ ก็คงต้องเป็นผอ.เป็นคุณครูล่ะนะครับที่คงต้องช่วยแก้ปัญหากัน นะครับสพท.น่าจะสนับสนุนได้อย่างเดียวอย่างที่เขาว่าจริงๆนะครับ เขาสนับสนุนเอาใจช่วยเท่านั้นนะครับ นะอาจจะ ดีที่สุดก็คือสนับสนุนงบประมาณนะครับ นะผมว่าโรงเรียนน่าจะแฮปปี้สุดละนะโยนงบประมาณมาฉันทำเองประมาณนี้ นะครับ อ่ะต่อมา รายงานผลการดำเนินงานสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับอ่ะรายงานผลไปสัปดาห์ละหนึ่งครั้งรายงานเขตเป็นที่เขตที่ส่งกลับไปสบท ผมเชื่อว่า ประเทศไทย นะครับปัญหาจะน้อยมากนะครับเพราะว่าการรายงานของโรงเรียนเนี่ยก็จะต้องรายงานว่าโอ้ไม่มีปัญหาเลยครับ การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์การจัดการเรียนการสอนเนี่ยทำได้ดีมากเลยครับ เราไม่มีปัญหาใดๆเลยเราแก้ปัญหากันได้หมดเลย ผมเชื่อว่าเป็นแบบนี้นะครับร้อยละแปดสิบ เก้าสิบของโรงเรียนประเทศไทยนะครับ เอาหน้าเข้าว่านะครับชิบหายช่างมันนะครับประมาณนี้นะครับ อยากให้สพฐ รู้ข้อมูลจริงมากกว่านะผอ.นะถ้าฟังอยู่ตรงนี้แล้วนะครับประชดกันขนาดนี้แล้ว ก็คงต้องเข้าใจนะครับว่าอยากจะให้สพฐ.ได้รับข้อมูลจริงๆมากกว่า เพื่อจะได้สะท้อนให้เห็นว่าเฮ้ย มันมีปัญหาอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่บนพื้นฐานของการแก้ปัญหา การช่วยเหลือนักเรียนการจัดการเรียนการสอนอย่างจริงจังเต็มรูปแบบเต็มประสิทธิภาพเต็มความสามารถของโรงเรียนก่อน นะครับ นะแล้วค่อยค่อยรายงานไปนะว่าโห เหนื่อยชิบเป้ง นะทำอย่างนี้นี่จะไม่ไหวแล้วนะ ต้องเพิ่มผอ.สักสองคน เพิ่มครูอีกสักยี่สิบคน นะประมาณนี้นะครับ เรารายงานไปจริงๆเลยนะครับว่าเราแก้ปัญหาได้แต่ โอ้โหไอ้ที่แก้ปัญหาเนี่ยวิ่งกันอุตลุดเลยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ เนาะ อ่ะโอเค ในคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนยังมีอีกคลิปหนึ่งนะครับยังมีอีกคลิปหนึ่ง ก็คือภารกิจของคุณครู นะครับถ้าถ้าพูดต่อไปเนี่ยคลิปนี้จะยาวมากนะครับเพราะว่าโปรแกรม Record ผมจะ สร้างปัญหาให้ผมอีกนะครับ เอาเป็นว่าติดตามกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงภารกิจของคุณครูซึ่งเฮฮาปาร์ตี้กว่านี้แน่นอน นะครับแล้วพบกันใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
ติดตาม edcom Podcast ได้ที่ Podbean และ YouTube